นี่ก็จะเป็นวิดีโอชมย้อนหลังเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็พี่สาวกับพี่เขยเนาะก็มาเลี้ยงอาหารที่เมืองอองไวเล่ เอ่อซึ่งก็พา daddy มาแล้วก็เอ่อ มากับ พ่อบ้านเนาะแล้วก็ลูกติดของสามีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมของหน้าร้านอาหารนะคะ เมืองอองไวเร่นี่เมืองนี้จะเป็นเมืองที่เรามาต่อวีซ่าทุกสองปีเนาะ ก็ เออเมื่อวันอาทิตย์เนาะอากาศก็ เออประมาณ สิบแปด องศาถึง ยี่สิบสอง องศานะคะ แต่ว่าไม่มีแสงแดดเนาะ แต่ไม่หนาวมากนะคะ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายรูปของ ญาติญาติทางสามีนะคะ เพราะว่าเออ เขาไม่ชอบออกกล้องนะคะ ก็คงถ่ายแค่ตัวเราและก็อาหาร มาให้เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้ก็จับโทรศัพท์ได้แป๊บเดียวนะคะ หนึ่งนาทีเนาะ แล้วก็เรามาดูเมนูอาหารกันเนาะ เมนูของเราแล้วก็ลูกลูกสาวนะคะ ก็จะเป็นหอยราดด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าราดด้วยอะไรดี อันนี้ก็จะเป็นหมูกับ daddy กับพ่อบ้านนะคะ แล้วก็สลัดพี่สาวกินอันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูของลูกชายนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมเค้กตบท้ายทุกคนค่ะ